ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้อ่าก็จะนำเสนอ อาอาชีพเสริมครับ ซึ่งสามารถทำควบคู่ไปได้กับการทำนาครับ ซึ่งอาชีพนี้ บ่ค่อย มีคนเฮ็ดปานใดครับ ซึ่ง ส่วนน้อย ซึ่ง เพราะว่า ทรัพยากรเนี่ย มันค่อนข้างจะมีไปจำกัดดอกครับ ซึ่ง การจะทำอาชีพนี้ก็ต้องมีความชำนาญ มีความรู้ พอสมควรครับ ซึ่งอาศัย ทรัพยากรนี่ ที่ใช้ในวัตถุดิบนี่ ค่อนข้างจะ ต้องมี มีพื้นที่ครับ สำหรับการที่จะ ได้ไม้ มาเผาถ่าน ซึ่ง ไม้ต้นหนึ่งนี่มันก็บ่สามารถจะเผาได้ หลายปานใดครับ ซึ่ง ส่วนมากแล้วก็จะอยู่ ในพื้นที่ที่ เป็นหน้าป่าครับเพราะว่าทรัพยากร ต้นไม้นี่ ก็ค่อนข้างจะมี หลงเหลืออยู่ครับ ซึ่งอาชีพการเผาถ่านนี่ครับ เป็นการเผา เพื่อเอามา ดังไฟ หุงข้าวย่าง ปิ้งไก่อยู่ในข้างทางนี่ ล้วนแล้วเกิดจากการเผาถ่านนี่แหละครับ ซึ่งใส่ต้นไม้ มาเผา เพื่อให้เกิดเป็นถ่านครับ ซึ่ง อาชีพนี้นี่ ค่อนข้างจะ สดใสอยู่ครับถึงแม้ว่า อาจจะเป็นอาชีพที่ มีตั้งแต่ด้านมืดครับเพราะว่าแนมไปมองไหนนี่ มองไปก็มีแต่ ดำๆครับ อยู่ในเตา <laughs> แต่ว่าอยู่ข้างในนี่สดใสครับ ซึ่งการเผาแล้วนี่ สามารถ จะนำออกขายได้ครับส่งตลาด รับซื้อร้านรับซื้อนี่ส่วนมากก็จะเป็นพวกร้านเนื้อย่างครับร้านขายปิ้งไก่ แถวข้างทางนี่ นี่แหละครับ ซึ่ง ท่าน เจ้าของเตาถ่านนี่ ซึ่ง เป็นคน มีอายุมากแล้วครับแต่ว่าก็ได้วิชา จากตั้งแต่ พ่อตั้งแต่แม่ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยครับคอย ฝึกฝนมาก็เกิดความชำนาญเองครับ ซึ่งอายุนี่ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้วครับ แต่ว่าก็ยังแข็งแรงครับ สำหรับเต้านี่นี่ อยู่บ้าน หญ้าป้องหมู่สองตำบลหญ้าป้องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งเผาเป็นอาชีพเสริมครับ ควบคู่ไปกับ การทำนา ซึ่งการส่งนี่ ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละระยะทางครับ อย่างต่ำสอบหนึ่งนี่ก็ร้อยกว่าบาทแล้วครับ ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ ที่มีไม้บ่ถ้าไม่มีไม้ หลาย ช่วงนั้น ก็สิราคาหนึ่ง ถ้าช่วงที่มันบ่ค่อยมีไม้ ที่หาไม้ยากบ่ว่าต้องซื้อไม้เพิ่น ราคาก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นี่ก็อยากจะนำเสนอในส่วนของ การทำอาชีพเสริมครับ สำหรับท่านใดที่ยังคิดบ่ทันออก ลองลอง ศึกษา เบิ่งครับว่าแถวภูมิประเทศของเจ้าของนี่มีการใส่ถ่าน มากน้อย เพียงใด มีร้านขาย ตำบักหุ่งบ่ปิ้งไก่บ่ มันจะควบคู่กันครับร้านขายเนื้อย่าง แถบแถบ บริเวณที่จะส่งนี่ระยะไกลบ่ ครับ แต่ระยะพื้นที่เนี่ยมันก็บ่คือกันแต่ละหม่องครับ แต่นำเสนอ เบิ่งว่าอาชีพชาวนาเฮานี่ก็สามารถ ที่จะหารายได้เสริม จากการเผาถ่านได้ครับ เพราะว่าการเผาถ่านนี่มันก็บ่ได้ใช้ เวลานั่งเฝ้าอยู่ครับเผาแล้วก็คือแล้วครับถ้าเป็นเตาลักษณะนี้ ก็รอเก็บถ่าน อย่างเดียว ซึ่ง สอบหนึ่งนี่ก็ ขั้นต่ำนี่ก็ร้อยห้าสิบแล้วครับ สอบประมาณนี้ครับ ซึ่งเป็นกระสอบน้ำตาล เป็นสอบใหญ่ครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนี่ถ้ายังบ่ทัน ว่า จะเฮ็ดหยังดี มีต้นไม้หลายอยู่นำนา ลองคิดเบิ่งครับ บวกลบคูณหารเบิ่งว่าถ้าเผาถ่านแล้วนี่ เฮ็ดเตาเผาถ่านนี่มันก็จะ ได้ขาย ระยะเวลานานเท่าใด คุ้มทุนบ่ ลองเบิ่งครับถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่ฮู้ว่ามันจะ ขายดีบ่ดีว่าบางตัวนี่ ครับมีสินค้าแล้ว มันก็จังสิมีคนซื้อครับ ถ้าบ่มีสินค้านี่มันก็ยังคิดบ่ทันออก ช่วงแรกๆมันก็ การค้าขายมันก็ยากแน่ คนบ่ทันหูจักครับ แต่ว่าสำหรับเจ้านี่นี่ คนหูจักหลายแล้วครับ ส่งในตัวเมือง ในร้านเนื้อย่างบ้าง ในร้านขาย ปิ้งไก่ ข้างทางนี่ ออเดอร์เพิ่นนี่ รับบ่อั้นครับ แต่ว่ามันนั่งส่งบ่ทันครับ เพราะการเผาถ่านนี่มันก็ต้องไปหาไม้มันต้องมีสต็อกไม้ ไว้ เพื่อ เพื่อเผาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงฤดู ที่เฮ็ดนานี่ มันก็บ่ค่อยมีไม้ครับมันหาไม้ยาก แต่ว่ามันก็ต้องหาสต็อกไว้ช่วงแล้งครับ ก็ไปซื้อไม้ไว้ ขนมาว่ากองเป็นกองไว้ครับ ซึ่งบรรยากาศหม้องนี้นี่โอเคครับ เป็นร่มรื่นเหมาะ สำหรับการเผาถ่านอยู่เพราะมันบ่แดดครับ สำหรับคลิปนี้ ฝาก ท่านผู้ชมเอาไว้ส่ำนี้ครับ ซึ่งเป็นคลิป เสนอ แนวทางในการทำอาชีพเสริมครับซึ่งอาชีพเผาถ่าน ก็มี โอกาสที่สดใสครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ